ไปมาแล้วจ้า ตลาดโอ๊ะป่อย อยู่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่น่าเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงเทพ ขับรถจากกรุงเทพประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้น อยู่ไม่ไกลจากตลาดเชอร์ซียาหรือตลาดไกวเป เราขับมาจากตลาดไกวเปแค่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นก็ถึงแล้ว ด้านในจะเป็นของฝากของตะมุตะมิน่ารักน่ารัก แล้วก็ยังมีของกินอร่อยๆเยอะแยะเลยค่ะ จะพาเข้าไปดูโซนนี้ก่อน โซนนี้จะเป็นโซนของน่ารักน่ารักตะมุตะมิหรือว่าโซนของฝาก อันนี้ค่ะที่เราจะต้องมาชิม เพราะว่าเขาเป็นน้ำโกโก้ แต่ว่าน้ำของเขานั้นมีสีขาว ได้ความว่าเขาทำมาจากเนื้อโกโก้ละค่ะ แบบนี้จะรออะไรล่ะคะ ไปลองชิมกันเลย
เหมือนน้ำสามรสอะ เหมือนมะนาวก็ไม่ใช่ มะพร้าวก็ไม่เชิง
<laughs>
คือแบบสามสี่รสอะอืม
เหรอ
อืม แนะนำต้องลอง
ต้องลองเองใช่ป่ะ
น้ำ
เหมือนผลไม้ที่ยังไม่สุกอะ เปรี้ยวหวาน
อืม
แต่มันดูถึงความสดและความสดชื่นนะ
อืม
ไปค่ะ เริ่มเดินมาเข้าที่โซนของกินแล้ว เสียงระนาดมาจากตรงนี้นี่เองน่าฟังมากๆ ข้างๆร้านระนาดเขาก็จะมีน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ให้กินกันนะคะ น่าทานมาก ใครเคยกินบ้างขนมข้าวเกรียบโบราณ นึกถึงตอนสมัยอยู่บ้านนอกเลย ตอนเด็กๆเราชอบกินมาก ขนมทองม้วน หน้าตาน่าทานมาก เขามีทั้งทองม้วนสดแล้วก็ทองม้วนกรอบ รออะไรล่ะคะ จัดเลยค่ะ น่าทานแบบนี้ ขนมทองม้วนสด กินก็จะหนึบหนึบหนับ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวเป็น texture ด้านใน เคี้ยวไปก็เพลินดี ผัดไทยของเขาก็รสชาติดี อร่อยค่ะ ถ้ามาแล้วก็อย่าพลาดต้องลองชิมนะคะ ร้านนี้เขาขายดีมาก เดินไปเดินมาก็มาสะดุดตากับร้านนี้ค่ะ แพ็กเกจของเขาดูเลิศมาก ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียว
ครับขอบคุณครับมันน่ารักจัง
โอ้ยมาทิ้งเก็บขยะเหรอลูกอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
เข้าโรงเรียนหรือยังเนี่ย อุ้ยเขาปลูกยังไงนี่เขาปลูกยังไงนี่แก
อืม
เดี๋ยวเราก็ปลูก
มึงเห็นดูสิแม่แกะอะไร
ก็ไม่รู้
นะ
รีวิวกับแม่ไหม
ไปนั่งกับแม่ไหม
นี่เขาก็จะมีอย่างนี้แกะอย่างนี้นะ
วิดูสิอะไรมันคืออะไรอ่ะแปลงร่าง
ข้าวเหนียว
เออกินเลยโอ้โห
อร่อยค่ะ หมูของเขารสชาติดี นุ่ม ความอร่อย ความหวานลงตัว ส่วนข้าวเหนียวของเขาก็มีความนุ่ม แล้วก็ร้อนๆเลยล่ะค่ะ เหมาะกับอากาศเช้าๆ เย็นๆ แบบนี้ อร่อยหรืออร่อยไม่รู้ น้องวินเทจมาแย่งทานใหญ่เลย ดูสิ แบบเดียวหมดห่อกันเลย2คนแม่ลูก ส่วนสถานที่นั่งเล่นหรือนั่งกินของเขาบรรยากาศดีๆ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของที่นั่งค่ะ เพราะดูสิ โต๊ะของเขามีหลายโต๊ะมาก เขาจะมีน้องๆมานั่งคอยปั๊มธนาคารให้อยู่ข้างหน้าประตูค่ะ จริงๆแล้วเขาก็จะปั๊มให้ที่แก้มสองข้างแหละค่ะ แต่น้องวินเทจไม่ยอม เขาจะให้พี่ๆปั๊มให้ที่หน้าผาก พี่ๆก็จัดให้เลย หล่อหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าน้องวินเทจชอบมากค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน แล้วไปเจอกันที่คลิปหน้าคลิปฟาร์มแกะจ้า